สิ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของทักษาโหรา ซึ่งมาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวของเมืองเชียงแสนของเรา ซึ่งดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองเชียงแสน แล้วก็ได้มารู้จักเรื่องของเราของประวัติศาสตร์ เรื่องของการทำเครื่องสักการะเพื่อจะไปบูชาวัดต่างๆในเมืองเชียงแสน คนได้เห็นคุณค่าของโบราณสถาน ซึ่งถูกทิ้ง ว่างเปล่าไม่มีใครสนใจเนี่ยกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อมาดูดวงเสร็จแล้วก็ไปทำเครื่องสักการะเพื่อจะไปถวายตามชะตาของเจ้าชะตาว่าสมควรจะไปถวายที่วัดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นรถรางไปแอวชมเมืองเชียงแสนกันนะครับ วันนี้นะครับ
ซึ่งประตูโขงก็จะเป็นทางเข้าที่นี่จะมีเขาเรียกว่ากำแพงสองชั้น เพราะว่าเป็นวัดหลวง มีกำแพงชั้นนอกและกำแพงชั้นใน แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งคือสเปาคำนำสุข ซึ่งจะทำเรือสำเภาหรือสเปาเนี่ยไปลอยในแม่น้ำโขง
เปานี่ถ้าเป็นคนภาคกลางเนาะก็คือเรือสำเภาอะครับสเปาคำคือเพื่ออายุเพื่อสุขภาพนะครับสเปาเงินคือเพื่อกิจการรุ่งเรืองเพื่อเงินทองไหลมาเทมา เราก็เลยเริ่มกิจกรรมว่าเป็นสเปาคำนำสุขนะครับว่าเราทำทักษะแล้ว
ค่ะ
ถวายเครื่องสักการะแล้วให้คนที่ให้ตัวเอง อันนี้ทำให้คนที่เรารักครับ